พี่น้อง เห็ดแครอท โอ้ โอ้ darling so alt เผาเสสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับยายภาดาคือเก่าละจ้า มาเด้อบัดทีนี้พี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน โอ้ยขอเนี่ยพ้อและจ้าเห็ดนาแหลจ้าพี่น้องพูนหมู่มันอีกเข่าไปไปมือนี้มีตากล้อง เผาเสือเอ็ด โมเมนต์โซพ้อแล้วพี่น้อง นี่หมู่หนึ่งจ้า คุณอีกเข่าหมู่หนึ่งคุณ นี่จ้าอีกหมู่หนึ่งนั่นพี่น้องโอเคพี่อีกกำลังซ้ำซาซาพี่น้องเพิ่นเสียนลายตาอุ้งมาเชิญนะงามงามพี่น้องมือนี้มีตากล้อง ออกเป็นกอเป็นกอใส่มางามงามพี่น้องมึงแน่พุ่นอ่ะงามงามจ้าเบิ่งเนี่ยเป็นโคนโซไปพี่น้องเบิ่งเนี่ยดอกงามงามสอนเนาะจ้าพุ่นน่ะ ดอกบักงามหนึ่งนะจ้าพี่น้องกลุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้องกองไว้ก่อน นี่ นี่ นี่จ้าโอ้โอ้พี่น้องจ้างามงามพี่น้องนี่จ้าดอกนุ่มๆยังสิเอาอยู่จ้านี่โซโอ้มาลังซ้ำโซกองไว้ก่อนนั่นพี่น้องจ้ากลุ่มหนึ่งอ่ะนี่อ่ะอึ๊บน่ะพี่น้องนี่นี่โอ้ยหญ้าเก็บยากจ้ะนี่อีกเท่ากองไว้ก่อนย่านอนจังตัดนี่กองไว้ก่อนนี่ดอกงามๆโอเคเอาเสือเอ็ดสู้เอาเสเอ๊ะมุดมุดจ้าดอกหนึ่งโอ้ยคือบ่งามแท้นี่เอาไปนี่สักก่อนนี่